สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ Mazda 3 นะครับ ปี 2014 นะครับ วันนี้นะครับเข้ามาใช้บริการที่ร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เป็นรถ Mazda นะครับ 3 นะครับ ปี 2014 คันนี้นะครับ เลือกติดตั้งเกจนะครับ เป็น OBD รุ่น TS ZERO นะครับ ตัวนี้นะครับ เกจจะใช้งาน smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเข็มวัดรอบกันนะครับ เทียบกับตัวรถนะครับ ว่าใช้งานอย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ จะไม่ นะครับ เกจจะกวาดเลยนะครับ เดี๋ยวดูของรถนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมเปลี่ยนหน้านิดนึง ดูหน้านี้นะครับ เกจจะกวาด เข้ากับรถนะครับ ไม่ delay นะครับ ดูค่าต่างๆของรถ Mazda 3 นะครับ ได้ครบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทั้งอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ตัว 80 องศานะครับ 85 องศาจะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ 88 จะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ส่วน 13.1 ก็จะเป็นโวลต์แรงดันแบตเตอรี่นะครับ เข็มตรงนี้เป็นวัดรอบ สังเกตว่าจะไม่ delay นะครับ นี่นะครับ เข็มขึ้นเร็วนะครับ ตามรถเลยนะครับ มีแถบแจ้งไฟเตือนด้านล่างสถานะให้ด้วยสีฟ้านะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นี่ครับ สวยๆหล่อๆนะครับ ใน Mazda 3 นะครับ สามารถติดตั้งได้นะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ เมนูการใช้งานของ OBD ตัวนี้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับทำให้เราใช้งานเข้าใจได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ เป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ เข้าไปตั้งค่าต่างๆได้ง่ายด้วยตัวเองนะครับ สินค้ารับประกันการใช้งานให้ 2 ปีเต็มนะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ รับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ สวยๆหล่อๆใน Mazda 3 คันนี้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถมาใช้บริการร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ 0899695708 ครับ สวัสดีครับ ดับเครื่องแล้วหน้าจอก็จะ บอกนะครับ ระยะทางที่เราขับรถพร้อม เวลาที่เราขับรถว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วหน้าจอจะดับไปแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ